ข้อเสนอหนึ่งเนี่ยก็คือจะมีการออกมาตรการฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับอันนี้มีการพูดถึงกันนะครับโดยล่าสุดคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.กล่าวว่าจากมาตรการฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับซึ่งเป็น
ครับ อืม
แนวทางของท่านนายกเศรษฐาทวีสินที่จะนำมาใช้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับก็คือช่วงตุลาพฤศจิกาธันวา
ธันวา
ก็คาดว่าจะเป็นปัจจัยบวกสนับสนุนให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาไทยเพิ่มขึ้นประมาณ 5-7 แสนคน โอ้เยอะนะ
อืม
โดยจำนวนที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนี้จะทำให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาเที่ยวไทยในปี 66 รวมแล้วตลอดทั้งปีก็คือ 4.2 ล้านคนซึ่งก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือ
อืม ครับ
5 ล้านคนนะครับส่วนรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการเข้ามาของนักท่องเที่ยวจีนนี้จะส่งผลดีต่อการฟื้นฟูการท่องเที่ยวและภาคเศรษฐกิจของประเทศได้จำนวนมาก
ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเราไปดูในภาพรวม
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยช่วง 8 เดือนแรกของปีนี้นะครับก็เข้ามาแล้วกว่า 17.5 ล้านคน
โอ้ นี่ก็โอเค
เยอะนะซึ่งในจำนวน
อืม
17.5 ล้านคนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย 2.1 ล้านคนซึ่งถือว่าเป็นอันดับ
อืม
2 รองจากมาเลเซีย
อืมซึ่งจริงๆนี่จีนนี่เป็นแชมป์นะมาบ้านเราเนี่ย
นะครับก็คือ ใช่เพราะช่วงโควิดก็อาจจะชะงักไป
<laughs> ครับอืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดมาตรการฟรีวีซ่าก็เป็นการดึงดูดให้เขามาเที่ยวมากขึ้นแล้วก็จริงๆวันนั้นผมฟังผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เราก็ต้องพยายามที่จะว่าให้นักท่องเที่ยวมาคือมาเยอะเกินไปมันก็ไม่ดี
อืม ครับ
นะครับคือให้มาแต่พอดีแต่ว่าให้มาแล้วเขาอยู่นานขึ้น
อยากลอง
อย่าง
stay อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
บางคนเคยมา10วันให้อยู่สัก15วัน แล้วก็ให้มีการใช้จ่ายมากขึ้นเขาบอกแบบเนี้ยมันจะดีกว่า
อ๋อ
แล้วก็เป็นความยั่งยืนมากกว่า
อืม ครับ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะพวกเราในฐานะเป็นคนไทยผมเนี่ยคือไปพัทยาแทบทุกอาทิตย์เพราะว่าพาลูกไปกินข้าวอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้ไปเที่ยวนะ
ไม่ได้ไปเที่ยวไปตอนกลางวัน
อ๋อพาลูกไปหาของกินอ๋อนึกว่าไปตอนคืน
ไปกลางวันโอ้โหดูเดี๋ยวนี้พัทยาเนี่ยคนก็เยอะนักท่องเที่ยวนะ
<laughs> ครับ
ตรงชายหาดพัทยากลางเลยนะตรงสถานีตำรวจนะตรงเซ็นเตอร์ตรงนั้นน่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็จะมีทั้งร้านอาหารบาร์ต่างๆเนี่ยบ่ายๆนี่นั่งกันเพียบ
มีกิจกรรมด้วยนี่ตรงนั้นนะใช่ไหม
มีกิจกรรมมีอีเวนต์ตลอด
มีกิจกรรม ที่เล่นอะไรนะเล่นเล่นในทะเลอะ
ใช่
อะไรอย่างนั้นด้วยตรงหน้าหาดใช่ไหม
ครับ แล้วตรงชายหาดก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยโอ้คึกคักมากขึ้นมากขึ้น
อืม
แล้วก็บางทีไปคุยกับร้านค้า ร้านขายของเนี่ยเขาบอกก็ช่วงนี้ก็เริ่มคึกคักมากขึ้น
อืม
นี่ก็เป็นแนวทางที่ดี นะครับก็ฝากกันไว้สำหรับพวกเราคนไทยเนาะ
ครับผม ครับ
ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ